กะสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกๆคนเนาะค่ะเนาะไก่ขันบ้านทุ่งเนาะไก่ขันบ้านทุ่งกับโคกหนองนาเนาะ สำหรับมื้อนี้นะไก่ขันบ้านทุ่งกะจะพาเก็บลำไยให้อาหารปลา ขุดข่าขุดตะไคร้ขายเนาะค่ะเนาะเฮากะพร้อมขายแล้วบางสิ่งบางอย่างเนาะค่ะ สำหรับมื้อนี้เนาะเฮากะจะมาเว้าถึงปัจจัยภายนอกเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้อง ก็คือภาวะทุกวันนี้มันเป็นภาวะโลกร้อน ภาวะโลกเดือด ภาวะขาดแคลนอาหารเนาะ เฮาเฮ็ดจั่งใดเฮาค่อยสิอยู่รอดในภาวะปัจจุบันเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้อง เพราะฉะนั้นน่ะ โคกหนองนานี่ก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งเนาะ ที่คิดว่า น่าจะรอดเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้อง อันนี้ก็ เฮาก็ ตระหนักเนาะอย่างไก่ขันบ้านทุ่งนี่ก็ตระหนักถึงภาวะขาดแคลนอาหารเนาะค่ะ ในโลกปัจจุบันนี่มันเป็นโลกขาดแคลนอาหารไปแล้วเนาะค่ะเนาะ น้ำท่วมแน่ภัยพิบัติแน่ ผู้คนอดอยากแน่จั่งซี้นะ มันเฮ็ดให้การอยู่การกินฝืดเคืองเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้อง เพราะฉะนั้นนะ ก็อยากจะบอกทุกๆคนว่าโคกหนองนานี่มันเป็นอีกทางเลือกหนึ่งเนาะที่ สิเฮ็ดให้เฮาอยู่รอดเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้อง เพราะฉะนั้นน่ะอย่างไก่ขันบ้านทุ่งนี่ก็มาเฮ็ดโคกหนองนาไว้ปีกว่าๆแล้วเนาะสำหรับ มามื้อนี้นี่ก็เข้าปีสี่เดือน ปีห้าเดือนไปแล้วล่ะ เฮาก็เริ่มได้อยู่ได้กินนะ เริ่มได้อยู่ได้กิน เริ่มใช้ชีวิตอยู่ในพื้นที่ของเฮาเนาะค่ะเนาะ ซึ่งเฮาเองเนี่ยเฮาบ่จำเป็นต้อง ออกไปอยู่โลกภายนอกเลยบ่ต้องไปดิ้นรนกับ กับข้างนอกนะเฮาก็อยู่ได้นะเฮาเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินอยู่ในที่ของเฮาเนาะ อันนี้นะเป็นลำไยเนาะค่ะเนาะนี่นะลำไยของไก่ขันบ้านทุ่งน่ะ เป็นลำไยพันธุ์ปิงปองเนาะเฮาก็ได้กินแล้วล่ะนะเฮาเก็บกินเนาะ คันมันมีน้อยนะเฮาบ่ต้องขายเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้องอันนี้ก็อยากจะแนะนำทุกๆคนว่าเพื่อความอยู่รอดของเราน่ะโคกหนองนาเป็นอีกทางหนึ่งนะ เราปลูกทุกอย่างที่กินแล้วก็กินทุกอย่างที่ปลูก พยายามเน้นปลูกในสิ่งที่เรากินนะในสิ่งที่เราใช้ชีวิตประจำวันน่ะ อย่างเฮ็ดกับข้าวเนี่ย อุปกรณ์โอ้ยบ่แม่น พืชผักชนิดใดที่เฮาสิเฮ็ดกับข้าวน่ะข่าตะไคร้ใบมะกรูดน่ะเป็นสิ่งที่ขาดไม่ได้ เพราะฉะนั้นเราก็จำเป็นต้องมีเนาะ แล้วที่นี่ อย่างภาคอีสานน่ะอย่างบ้านไก่ขันบ้านทุ่งนี่ก็มักกินแกงอ่อมเนาะแกงอ่อมนี่ พืชผักชนิดใดที่คู่กับแกงอ่อมนี่มันก็จะมีใบแมงลักนะ ผักชีลาว ต้นหอมอิหยังก็ว่าไปเนาะ ใบยี่หร่าอิหยังจั่งซี้นะ อิหยังก็ตามแต่ที่ว่ามันเกี่ยวกับการอยู่การกินเฮาน่ะ ให้เฮาปลูกติดสวนไว้เลยเนาะค่ะเนาะ เพราะว่ามันเฮ็ดให้เฮาประหยัดขึ้นนะ ทุกสิ่งทุกอย่างเฮาบ่ได้ เฮาบ่ได้ซื้อน่ะ เฮามาหากินหาอยู่หากินในของเฮาเนาะ เนี่ยอย่างของ Kaikhan Banthung เนี่ย เฮาตัดหัวปีมาเนาะค่ะเนาะ หัวปีน่ะ ถ้าแม่นว่าเฮาขายน่ะ มันก็บางทีมันขายบ่ออกเนาะ เพราะว่าคนอื่นเขาก็ขายแหน่จั่งซี้นะ บางทีราคามันต่ำเกินไปจั่งซี้ เฮาก็บ่ต้องไปขายก็ได้เนาะค่ะเนาะ มันเป็นกับข้าวที่เฮาเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินในบ้านเนาะค่ะเนาะ ขณะที่หัวปีออกเนี่ย ถ้าแม่นว่าเฮาบ่ขายนะ ถ้าแม่นว่า หรือว่ากะมันขายบ่ได้เนาะ มันบ่มีคนซื้อจั่งซี้นะ อันนี้เฮาก็มาเฮ็ดกับข้าวไว้ถ้ากินก็ได้นะ หมายความว่าไอ้เฮาเอามาเฮ็ดห่อหมกแล้วเฮาก็แช่แข็งไว้กินก็ได้นะ เพื่อความที่ว่าไอ้หัวปีมันสิบ่ได้เสียเนาะค่ะเนาะ ก็คือเฮาตัดออกมาแล้วจั่งซี้นะ มันเป็นวิธีการเอาตัวรอดนะ มันเป็นวิธีการที่เฮาถนอมอาหารไว้กินนำพร้อมเนาะค่ะเนาะ มันก็เฮ็ดให้เฮาประหยัดน่ะ อันใดขายออกได้เฮาก็ขายเลยเนี่ย อย่างตะไคร้เนี่ย ตะไคร้นี่เฮา เฮาขุดออกมาปลูกนะ ขุดออกมาปลูกนำ ขุดออกไปขายนำเนาะค่ะเนาะ ก็คือลำใหญ่ๆน่ะ เฮาก็ขายไปเลยเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าตะไคร้นี่มันเป็น มันเป็นที่ตลาดต้องการเนาะ ข่าตะไคร้น่ะ ลำใหญ่ๆเฮาขายไปเลยเนาะ ลำน้อยๆนี่นะ ที่ Kaikhan Banthung แยกออกมานี่ เฮาเอาไปปลูกต่อเนาะค่ะเนาะ นี่ล่ะเป็นวิธีการกินยังไงไม่ให้หมดน่ะนะ ก็คือกินอยู่เบิดปีเบิดชาติน่ะ บ่แม่นว่าขุดออกมาแล้วก็เอาไปขายแล้วก็บ่ปลูกเพิ่มจั่งซี้นะ มันก็บ่ได้มีต่อเนื่องนะ ถ้าเฮาบ่ปลูกเพิ่ม เพราะฉะนั้นนะ เฮาแยกออกมาเนาะ ข่าเหมือนกันแหละ ข่าตะไคร้นี่เฮาแยกออกมาเนาะ เฮาขุดส่งแม่ค้า ส่วนส่งแม่ค้าก็ส่งไปจั่งซี้นะ ส่วนลำน้อยๆ ลำ ลำที่มันบ่สวยงามนี่ ลำน้อยๆนี่เฮาก็มาปลูกต่อเนาะ เป็นวิธีการที่แบบว่า เอ่อ ปลูกต่อเนื่อง แล้วก็ปลูกกินน่ะ ปลูกกินกินยังไงไม่หมดน่ะนะนะ ที่เขาเว้ากันนั่นแหละ กินไม่ให้กินหมดน่ะนะ เฮาก็มีการปลูกเพิ่มเนาะค่ะเนาะ ลำใหญ่ๆมันเฮาก็ส่งแม่ค้าไปเนาะ เฮาก็ขายไปจั่งซี้นะ เป็นวิธีการเฮ็ดอยู่เฮ็ดกิน เป็นวิธีการที่ เฮาจะมีกินต่อเนื่องโดยที่เฮาจะมีกินแบบบ่ขาดเนาะ นี่นะ เป็นเทคนิคที่ Kaikhan Banthung กะมาเล่าสู่กันฟังเนาะ เป็นวิธีการที่เฮาเอาตัวรอดได้ยั่งยืนเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้องคือการเฮ็ดโคกหนองนาน่ะ อันนี้เป็นข่าเนาะ ข่านี่เฮากะขุดออกมานี่เฮากะส่งแม่ค้าไปเนาะ ขายไปส่งแม่ค้าไปเนาะค่ะเนาะ คันมันหลายนะ คันมันหลายเฮาก็ขุดส่งแม่ค้าไปเนาะ มันก็เป็นการเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินเงินเฮาก็ได้น่ะ เงินเฮาก็ได้ในการค้าขายนี่ล่ะ มันอาจจะได้บ่ บ่ได้เป็นก้อนนะ มันอาจจะได้ทีละสี่สิบห้าสิบบาทนี่ อันนี้เฮาบ่ได้ว่ากันเนาะ ก็คือได้เท่าใดเฮาก็ขายไปนั่นล่ะ เพราะว่าอยากจะบอกว่าสิ่งที่เฮาขายนี่คือมันเหลือกินเฮาแล้วเนาะ ข่าตะไคร้นี่มันเหลือกินเฮาแล้วเฮาก็ขายเนาะค่ะ อันนี้คือเหลือกินเนาะ แต่ว่าอย่างอื่นๆน่ะ ที่เฮาปลูกขึ้นมาน่ะ ถ้าแม่นว่าเฮา เฮาบ่พอขายเฮาก็บ่ต้องขายดอก เฮาเก็บไว้กินเฮาเองเนาะค่ะเนาะ อย่างลำไยของ Kaikhan Banthung น่ะมีอยู่ต้นเดียว Kaikhan Banthung ก็บ่ได้ขายนะ ก็คือเฮาเก็บไว้กินเองจั่งซี้นะ ฟักทองอย่างเงี้ย ถ้าบ่จำเป็นเฮาก็บ่ต้องขาย เฮาเก็บไว้กินเองเนาะค่ะเนาะ อันนี้นะเฮาก็ต้องมีการเก็บเมล็ดพันธุ์ไว้นำเนาะค่ะเนาะ อันนี้ก็คือกระเจี๊ยบเนาะค่ะเนาะ กระเจี๊ยบแก่นี่เฮาเก็บเมล็ดพันธุ์ไว้แล้วเฮาก็ถ้าหว่านครั้งเดียวเลยก็ได้เนาะ เพราะว่ามันก็สิได้ขึ้นพร้อมกันเลย ถึงเวลานั้นมามันก็สิได้ใหญ่พร้อมกัน โตพร้อมกัน แล้วเฮาก็สิได้เก็บขายพร้อมกันเนาะ คันมันมีน้อยนะมันก็บ่พอขายเนาะค่ะเนาะ เฮาก็กินก่อนเนาะ แต่ว่าหน่วยแก่หน่วยหยังมันนี่เฮาก็เก็บไว้ทำพันธุ์นี่ล่ะนะ เก็บไว้เอาพืชเอาพันธุ์แหน่ ก็คือกินแล้วก็ต้องมีการปลูกเพิ่ม เก็บกินแล้วก็ต้องมีการปลูกเพิ่ม อันแก่มันเฮาก็เก็บไว้ทำพันธุ์จั่งซี้นะ ก็คือบ่แม่นว่ากินแล้วบ่มีการปลูกเพิ่มนะ ถ้าบ่มีการปลูกเพิ่มมันก็เบิดเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้อง เพราะฉะนั้นนะเวลาเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินนี่เฮาก็ต้องมีการปลูกเพิ่มคือกันนะ อันใดพอเก็บพันธุ์ได้เฮาก็เก็บพันธุ์เนาะค่ะเนาะ เป็นวิธีการที่เฮาเอาตัวรอดเนาะค่ะเนาะ ฟักทองเนาะ ฟักทองเฮาก็ปลูกทิ้งไปเลยนะ ปลูกไปเลยกับ กับพื้นดินที่เฮามีอยู่นี่ล่ะ เฮาบ่ต้องรดน้ำพร้อม หน่อไม้จั่งซี้นะ การเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินการเอาตัวรอดเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้อง โคกหนองนามันเป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะ ที่เฮาจะเอาตัวรอดได้เนาะ พืชผักในฮั้วในสวนของเฮานี่เฮามาเฮ็ดกับข้าวเนาะ อย่างผู้ใดครอบครัวใหญ่ๆนี่ ครอบครัวใหญ่หลายคนนี่ประมาณห้าคนขึ้นไปเนี่ย สี่ห้าคนขึ้นไปเนี่ย ครอบครัวใหญ่เนี่ยสมควรเฮ็ดกับข้าวกินเองเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้อง ก็คือถ้าแม่นเฮาซื้อนะมัน มันเปลืองเงินเนาะ มันเปลืองเงิน มัน มันหมดหลายนะ แต่ แต่ละเวลานะ เพราะฉะนั้นเฮาเฮ็ดกับข้าวกินเองเลย เวลาเฮาเฮ็ดเฮาก็เฮ็ดหม้อใหญ่ๆไปเลยเนาะค่ะเนาะ การเฮ็ดกับข้าวกินเองนี่มันประหยัดนะ เฮาก็กินบ่เบิดนี่เฮาก็สามารถเก็บไว้กินได้อีกเนาะ ถ้าแม่นว่า ถ้าแม่นว่าไอ้ครอบครัวใหญ่ๆน่ะถ้าแม่นได้ซื้อกินมันเปลืองอีหลีเดะเปลืองมากเลยน่ะแต่ละมื้อแต่ละเวลาน่ะเพราะฉะนั้นน่ะเราเฮ็ดกินเองเนาะแล้วก็กับข้าวแต่ละวันแต่ละเวลาน่ะก็บ่น่าจะเกินสองอย่างแล้วนะสำหรับชีวิตปัจจุบันนี้น่ะมันเป็นมันเป็นแบบว่าเราต้องประหยัดน่ะพ่อแม่พี่น้องอันนี้ก็อธิบายให้ฟังคือเราต้องประหยัดไว้เนาะกับข้าวก็บ่น่าจะเกินสองอย่างแล้วเนาะแต่ว่าคันแม่นว่าเรามีฮั้วมีสวนนะเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินคือ Kaikhan Banthung น่ะกับข้าวสองอย่างนี่ก็ถือว่าโอเคแล้วล่ะแล้วเราก็มีผลหมากรากไม้พร้อมน่ะนะอยู่ในฮั้วในสวนเราน่ะน้ำยาล้างจานเนาะค่ะเนาะน้ำยาล้างจานเนี่ยเราเฮ็ดใช้เองนะเราเอาเราเอาบักกูดบักนาวที่มีอยู่ในสวนเราน่ะมาต้มเนาะต้มเอาน้ำมันเนาะต้มเอาน้ำมันแล้วเราก็มาไอ้มาคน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 ใส่กับไอ้ เอ็น เจ็ดสิบ น่ะ เอ็น เจ็ดสิบ น่ะเป็นเชื้อน้ำยาล้างจานเนาะเรามาผสมน้ำผสมเกลือเนี่ยเราก็กะว่าให้มันหนืดๆแน่เนาะบ่แม่นว่าให้มันอันนี้นะให้มันหนืดๆแน่พอพอมันเป็นฟองเนาะค่ะพอมันเป็นฟองหลายๆน่ะเนาะน้ำยาล้างจานเราก็ใส่หนืดๆแน่เนาะแล้วทีนี้เราคนๆๆผสมกันไว้นี่พอพอฟองยุบนี่เราก็มากรอกไว้อันนี้คือน้ำยาล้างจานเด้อน้ำยาล้างจานน้ำยาล้างมือนี่เราใส่นำกันเนาะค่ะเนาะเราเฮ็ดใช้เองเนาะค่ะเนาะนี่กับข้าวกับน้ำเนี่ย Kaikhan Banthung น่ะเฮ็ดไว้เลยนะอย่างหัวปีมันออกเนี่ยเฮาก็มาปั่นเครื่องแกงใส่นี่ล่ะค่ะตะไคร้ใบมะกรูดกระชายอิหยังจั่งซี้นะมีพริกมีหยังนี่นะเฮาใส่เข้าไปสับไก่สับหมูเข้าไปเนาะแล้วทีนี้เฮาก็เอาเอาหัวปีของเฮานี่ล่ะมาสับสับสับเนาะเฮ็ดเฮ็ดห่อหมกเนาะเฮ็ดกับข้าวน่ะเว้าง่ายๆเฮ็ดกับข้าวเฮ็ดห่อหมกนี่ล่ะใส่ใบแมงลักเนาะผักอีตู่เนาะคนคนคนให้เข้ากันปรุงรสเอาเนาะค่ะเนาะปรุงรสเอาใส่เกลือใส่หยังเข้าไปนี่ล่ะเสร็จแล้วเราก็เฮ็ดห่อหมกเนาะค่ะเนาะอันนี้เราเฮ็ดกับข้าวแล้วทีนี้เรากินบ่หมดเราบ่ต้องย้านเนาะเรากินบ่หมดนี่เราก็แช่ช่องฟรีซแช่แข็งไว้เลยเป็นการประหยัดอีกทางหนึ่งเนาะเป็นการเอาตัวรอดอีกทางหนึ่งเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้องนี่ล่ะเป็นอีกหนทางหนึ่งนะเป็นอีกทางเลือกหนึ่งที่ Kaikhan Banthung มาแนะนำให้ทุกๆคนมาพึ่งพาตัวเองเนาะมาดูแลตัวเองมาพึ่งพาตัวเองนะแล้วก็มันจะเฮ็ดให้เฮาอยู่รอดในโลกปัจจุบันเนาะค่ะเนาะมันเฮ็ดให้เฮามีอยู่มีกินมันเฮ็ดให้เฮาบ่ได้ติดลบนะการเฮ็ดโคกหนองนานี่ถ้าแม่นเฮาเฮ็ดอีหลีเฮาเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินอีหลีนี่เฮาติดบวกนะพ่อแม่พี่น้องเฮาบ่ได้ติดลบนะนี่นะ เฮาเฮ็ดไว้เลยเนาะค่ะเนาะ หน้าหัวปีออกนะ เฮาบ่จำเป็นต้องขายก็ได้ คันหัวปีออกเฮาก็เฮ็ดห่อหมกไว้จั่งซี้ล่ะ กินไปนำแหน่แต่ละวันน่ะ เพราะว่ามื้อนึง เอ้ย วันหนึ่งน่ะ คนเรากินอยู่ สามสี่ มื้อนู่นน่ะ เรื่องกินนี่เรื่องใหญ่นะ มันต้องมีกินเนาะค่ะเนาะ เฮ็ดแล้วก็กินบ่เบิดก็แช่ช่องฟรีซไว้เนาะค่ะเนาะ ก็มื้อหลังมาเฮาก็ได้กินคือเก่า อันนี้มันเป็น มันเป็นอีกหนทางหนึ่งที่ Kaikhan Banthung มาแนะนำนะ เราต้องประหยัดนะ เราต้อง เราต้องอยู่ต้องกินแล้วเราก็ต้องรอดเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้อง นี่นะ Kaikhan Banthung นะเฮ็ดจั่งซี้ประจำล่ะ บ่ว่าจะเป็นหน่อไม้นะ หน่อไม้นี่คันมันหลายๆนี่เฮาก็ต้มแล้วก็มาใส่ถุงแช่แข็งไว้ หรือบ่เฮาก็มาเฮ็ดกับข้าว ก็คือมาหมกหน่อไม้แล้วก็ใส่ช่องฟรีซไว้ถ้ากินนี่ล่ะ ก็คือเฮาเฮ็ดไว้เลยเนาะ เสร็จแล้วนี่เฮาก็แช่ช่องฟรีซไว้เนาะค่ะเนาะ เป็นการประหยัดเนาะค่ะเนาะ เฮาเอาตัวรอดด้วยวิธีนี้เนาะค่ะ